ผู้ชนะจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศส่วนผู้แพ้นะครับครองอันดับที่3ร่วม ก็ขอให้นักกีฬาทั้งสองคนโชคดีเริ่มทำการแข่งขันได้ครับ
ครับจังหวัดสิงห์บุรีทำได้3คะแนนครับ
เอาครับมาแรกเนี่ยสิงห์บุรีได้3คะแนนก่อนเลยนะฮะ เรามาดูครับผมทางด้าน บ้านฉางครับราชพฤกษ์บ้านฉางครับพี่พนม นี่เข้ามา จุ๊บปั๊บ ได้3เท่ากันครับผมนะ ตีสะกิดสะกิดครับผม
ชมรมราชพฤกษ์บ้านฉางทำได้3คะแนนครับ
ดูครับตึบ ลองดูครับผมลูกนี้ครับทางด้านสิงห์บุรีครับเต๋าสิงห์บุรีเข้าวงมาครับ ในระยะที่2ของฐานแรก กับสวัสดีทุกคนด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ครับ ใครไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วย จุ๊บ ปั๊บ เต๋าสิงห์บุรีตีได้ดีครับผมใบนี้
จังหวัดสิงห์บุรีทำได้3คะแนนครับ
เต็มดูครับ เอาครับลองมาดูว่าพี่พนมครับในระยะที่2ของฐานแรก เข้ามาครับ ลูกนี้จุก มาแล้วตีโดนเหมือนกันครับผมโอ้โห
ชมรมราชพฤกษ์บ้านฉางทำได้3 คะแนนครับ
สกอร์เป็น 6-6นะครับ
ขณะนี้คะแนนเสมอกันอยู่ที่6-6ครับ
เรามาดูครับผมทางด้านเต๋าสิงห์บุรี เข้ามา จุก ปั๊บแล้วตีสะกิดครับผมใบนี้ได้3แต้มครับ
จังหวัดสิงห์บุรี3คะแนนครับ
เอาครับเรามาดูว่าพี่พนมครับในระยะที่3ของฐานแรก จุก ปั๊บโอ้โหแล้วติดด้วยครับผมโอ้โห ใบนี้ฮะพี่พนมครับ
ชมรมราชพฤกษ์ทำได้ 5 คะแนนนะครับ
ติดครับผมได้ 5 แต้ม
นำ
ตึบ
จังหวัดสิงห์บุรีขณะนี้11-9ครับ
ได้5แต้มไปครับ 11-9ครับ เอาครับลองมาดูครับผม ลูกนี้ครับทางด้านเต๋าสิงห์บุรีเข้าวงมา จบ ปับ ใบนี้
ครับไม่ได้คะแนนนะครับจังหวัดสิงห์บุรีอยู่ที่9คะแนนเท่าเดิมนะครับ
พี่พนมครับในระยะสุดท้ายของฐานแรกครับ เข้ามาครับลูกนี้ จบ ปับแล้วพี่พนมตีโดนอีกแล้วฮะ ดูครับจังหวะการตกครับผมพี่พนมลูกนี้ จบขึ้นมาครับ
ที่หนึ่ง
ตึบเนี่ยโอ้โหได้3แต้ม
14-9
เอาครับ14-9ครับเรามาดูครับผมสิงห์บุรีจะตีในระยะที่2ฐานที่2ในระยะแรกก่อนนะครับ เข้าวงมาครับเตาสิงห์บุรี สวัสดีทุกคนด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วย นี่ มาละตีแก่นก่อนครับผมโมโห
ครับไม่ได้คะแนนนะครับ
ลูกนี้ตีแก่นก่อนนะครับ ดูครับ จกขึ้นมา ตึบ แล้วดูแก่นก่อนนะครับ เอาครับสกอร์ยังอยู่ที่เท่าเดิมครับ9-14ครับพี่พนมครับผมในระยะที่1ของฐานที่2เข้าวงมาครับสกอร์ตอนนี้นำอยู่ครับ14-9กับสวัสดีทุกคนด้วยครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับโอ้โหแล้วใบนี้พี่พนมมาตีได้ดีครับผมนะ ดูครับ จบขึ้นมา ตบ ได้3คะแนนสกอร์เลื่อนเป็น17-9เรามาดูครับลูกนี้ครับเต๋าสิงห์บุรีครับเข้าวงมา ลูกนี้จะตีครับผมในระยะ ที่2ของฐานที่2ครับ นี้ มาแล้วตีแก่นออกอีกแล้วครับผมโอ้โห
เช่นเดิม
นี่ฮะดูครับ
9คะแนนเดิม
จบขึ้นมา จึ้มแก่นไปก่อนเลยฮะ เอาครับลองมาดูผมในระยะที่2ของฐานที่2ของพี่พนมบ้างครับกับสวัสดีพี่ๆทั้ง 1,800 คนด้วยฮะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยครับ ลูกนี้พี่พนม จุกมาโอ้โห แล้วไปนี้ฮะ ตีได้ดีครับผมพี่พนม ดูฮะ จุกขึ้นมา ทำโอ้โหหนีไปเป็น20-9ครับ โอ้โหสิงห์บุรีครับเจอพี่พนมไปครับ20-9ครับตอนนี้เอาครับเต๋าสิงห์บุรีครับลูกนี้จะต้องตีให้โดนนะครับ ในระยะที่3ของฐานที่2ครับ เข้าวงมา สวัสดีทั้ง 2,000 กว่าคนด้วยครับ นี้จุก มาแล้วโอ้โหเต่าผิดครับใบนี้ โอ้โห ดูครับภาพช้า จุกขึ้นมา จึ๊ก เหลือลายครับผมนะ ทำหน้าแบบไม่พอใจครับพี่พนมครับต้องมาดูครับผมในระยะ ที่3ของฐานที่2ครับ เข้าพงมา ลูกนี้จุก มาแล้วตีโดนอีกแล้วครับผมโอ้โหพี่พนมก็แม่นเหลือเกินนะ
ชมรมราชพฤกษ์ทำได้อีก3 คะแนนนะครับ
นี่ครับดูครับ
หนีไปเป็น 23-9ครับ
ตึบ แม่นจริงครับ เอาครับเรามาดูครับผมทางด้านเต๋าสิงห์บุรี โอ้โหตอนนี้สกอร์ 23-9 ครับค่อนข้างที่จะห่างอยู่พอสมควรเลย นะ เข้าวงมาเต๋า เสียงสะท้อนใช่ไหมแป๊บนึงนะครับ <coughs> เข้ามา ลูกนี้ จุกมา ปับ แล้วตีโดนแก่นอีกแล้วครับ เสียงเป็นไงบ้างครับทุกคนตอนนี้ เอาครับเสียงเป็นยังไงบ้างครับพี่ๆทุกคน พี่พนมเข้าวงมา จุกขึ้นมา ปับโดนแก่นก่อนเหมือนกันครับไปนี้
จบฐานที่2นะครับชมรม
นี่ครับพี่พนมครับยกขึ้นมา
บ้านฉางครับต้อนรับจังหวัดสิงห์บุรีที่
ตึบ
23-9 ครับ
ยังอยู่ที่ 23-9 อยู่นะครับ
ต่อไปก็เป็นฐานที่ 3ที่ระยะ 6เมตร
เสียงชัดไหมครับสะท้อนไหมครับ
จังหวัดสิงห์บุรีจะเป็นผู้เริ่มเล่นก่อนนะครับ
เสียงไม่สะท้อนเนาะ เอาสัญญาณเน็ตนะครับตอนนี้ สัญญาณเน็ตอีกแล้ว <coughs> เอาสักครู่ครับ เต่าครับเข้ามา ในระยะที่1ของฐานที่3จุกขึ้นมาปึ๊บโอ้โหแล้วเต่าต่ำเยอะเลยฮะ โอ้โหใบนี้เต่าต่ำเยอะฮะ ดูฮะ ยกขึ้นมาเติบ ต่ำเยอะเลยครับผม เรามาดูว่าพี่พนมครับผมในระยะแรก ของฐานที่3เข้าวงมา ลูกนี้ จุกปับ ไปนี้ครับพี่พนมครับตีได้ดีนะ
ครับโดนลูกขาว
แต่จังหวะที่ลูกมันโดนเนี่ยแล้วมันไป
ได้หนึ่งคะแนน
ถอยมาโดนลูกดำครับ
อบต
ตึ้งได้แค่1 แต้มครับ
ชมรมราชภัฏบ้านฉางครับก็
โอ้โห
อีกหนึ่งคะแนนนะครับ
24-9เรามาดูว่าผมเต่าสิงห์บุรีครับจะตีในระยะที่2ของฐานที่3ครับ เก่งนิดนึงครับผมนะ เอาครับเข้าวงมา ลูกนี้ครับเต่าสิงห์บุรีครับ จุกมาปั๊มโอ้โห ไปโดนลูกสีดำอีกแล้วครับใบนี้
จังหวัดสิงห์บุรีครับได้หนึ่งคะแนน
ได้แค่1 แต้มนะครับ
ตามเป็น 10-20 ครับ
จบขึ้นมา จับ ได้แค่1แต้มครับผมเป็น10-24โอ้โหพี่พนมเนี่ยแต้มค่อนข้างห่างเลยนะครับ กับสวัสดีพี่ๆทั้ง 1,800 กว่าคนด้วยครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยนะฮะ ครับพี่พนมเข้าวงมา ลูกนี้ จุก มาแล้วตีอยู่ กรรมการชัวร์อะไรฮะเดี๋ยวดูครับศูนย์ครับผม
ก่อนนะครับ
ดูครับลูกนี้โดนลูกดำก่อนจริงหรือเปล่าครับดูครับจกขึ้นมา หนับโดนลูกดำก่อนจริงครับนะ อ้าวเรามาดูครับผมลูกนี้ครับทางด้านทีมของสิงห์บุรีสกอร์ตามอยู่10-24โหตามกัน14แต้มค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะ เข้าวงมาครับ ลูกนี้ จุก มาโอ้โหเต่าใบนี้หลุดมือเหรอ
ไม่คะแนนครับ อยู่ที่10 คะแนนครับจังหวัดสิงห์บุรีครับ
โอ้โห เต่าครับดูครับลูกนี้ หลุดมือครับผมโอ้ เอาครับเรามาดูว่าพี่พนมในระยะที่3ของฐานที่3ครับ เขาวงมาครับพี่พนมลูกนี้ จุกมา ปับ ลูกนี้ตีโดนลูกขาวแล้วไม่โดนลูกดำครับได้1แต้มในสนามครับ
จำนวนราช
ดูครับ
ได้
จุกขึ้นมา
คะแนนเป็น 25-10 ครับ
ตึบ 25-10ครับผมนะ1แต้ม เอาครับเรามาดูว่าผมทางด้านทีมของสิงห์บุรีครับเต๋าสิงห์บุรีลูกนี้จะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าครับในระยะสุดท้ายของฐานที่3พลาดค่อนข้างเยอะนะ เต๋าสิงห์บุรี เข้าวงมาครับ ลูกนี้ จุก มาแล้วตีโดนโอ้โห แต่ไปโดนลูกดำอีกครับผมนะใบนี้
ครับ
นี่ฮะ ตึบนี่ครับไปโดนลูกดำครับก็ได้แค่1แต้มครับ สกอร์เลื่อนเป็น11-25โอ้โหพี่พนมนี่ตอนนี้นี่บอกได้เลยว่า ตีสบายใจครับนะแต้มค่อนข้างที่จะห่างอยู่ เรามาดูพี่พนมลูกนี้จะตีโดนหรือเปล่าครับผมในระยะสุดท้ายของฐานที่3จุกขึ้น มาแล้วตีอีกแล้วครับผมโอ้โหโดนทุกใบจริงๆนะ
ครับ
โอ้โห
ราชพฤกษ์บ้านฉางทำได้
ตีได้ดีครับผมนะพี่พนมดูแล้วโดน
28-11ครับ
28-11ครับผม
28-11ครับ
เรามาดูครับผมใบนี้เต๋าสิงห์บุรีครับ จะตีในระยะ ที่1ของฐานที่4จุกปั๊บโอ้โหเอาครับใบแรกตีมาได้ดีครับเก็บ3แต้มไปได้ เป็น14-25ครับ นี่ครับตีได้ดีครับ14-28นะครับ28-14ครับ เอาครับพี่พนมครับเรามาดูผมในระยะแรกของฐานสุดท้าย เข้าวงมา จุกปั๊บ ตีโดนเหมือนกันนะครับ นะเอาเป็นว่าไม่มีใครยอมใครครับดูครับ
ได้3นะครับ
จุกขึ้นมา ตั้ม
31-14ครับ
โอ้โห31-14ครับผมเอาครับเรามาดูครับทางด้านเต๋าสิงห์บุรีครับลูกนี้จะตีในระยะที่2ของฐานที่4ยกขึ้นมาแล้วตีโดนลูกดำก่อนนะฮะ นี้ไม่ได้แต้มนะครับผม โอ้โหแต้มเนี่ยตามอยู่15 16 17แต้มเลยครับ พี่พนมครับเรามาดูผมในระยะ ที่2ของฐานที่4ครับ เข้าวงมา ลูกนี้ จุก มับ ใบนี้ตีได้ดีครับผมพี่พนม โอ้โหดูครับ จกขึ้นมา ตั้ม แพ็คเลยฮะ34-14ครับ เอาครับเรามาดูครับผมทางด้านเต๋าสิงห์บุรีครับจะตีโดนหรือเปล่าครับใบนี้ ยังมีโอกาสจูครับมับ แล้วตีโดนเหมือนกันครับเต๋าสิงห์บุรี โอ้โห
ได้3คะแนนนะครับ
จกขึ้นมา เติม17-34ครับเรามาดูว่าพี่พนมครับลูกนี้ จะตีในระยะที่3ของฐานที่4ครับผมสกอร์นำอยู่34-17จุก มาแล้วตีลูกดำก่อนโอ้โหไม่ถึงนะผมพี่พนมลูกนี้ ตามไปนะ ดูครับ จุกขึ้นมา เต็มใบครับสีดำล้วนๆเลยครับ เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับ ทางด้านเต๋าสิงห์บุรีครับจะตีครับ ลูกนี้ตีโดน ก็จะมีโอกาสที่ตีตื้นได้ดีขึ้นนะ จบมา ปั๊บ เลยครับผมเลย ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณครับสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยครับที่อนุญาตให้ทางเพจเปตองชาติไทยครับมาถ่ายทอดสดการแข่งขันขอบคุณท่านนายกสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยครับท่านไกรศรีกันทสูตรครับขอขอบคุณครับท่านเลขาครับ อาจารย์ปรนพทองประเทศนะครับผมนะแล้วก็ผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเพจเปตองชาติไทยครับ
สถานีที่4นะครับ ชมรมราชพฤกษ์บ้านฉาง
เอาครับ
นำจังหวัดสิงห์บุรีอยู่ที่34-17ครับ
เอา34-17ครับผมราชพฤกษ์บ้านฉางกับสิงห์บุรีนะเต๋านี่เหนื่อยครับผมบอกได้เลยว่า เหนื่อยแน่ เต๋า พี่พนมก็โอ้โหสบายสบายเลยครับนะ แต้มค่อนข้างห่างเลยเอาครับเรามาดูว่าผมลูกนี้ ทางนั้นเต่าครับเขาบุมมา กับสวัสดีพี่ๆทั้ง 2,000 กว่าคนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์ ใครยังไม่กดติดตามเพจนี่ฝากกดติดตามเพจนี้ด้วยโอ้โหใบแรกครับ
สิงห์บุรีทำได้
ตีโดนครับผมนะ
นะครับ ตามมาเป็นที่22-34 ครับ
จุบ 22-34ฮะ ทางด้านสิงห์บุรีตีตื้นขึ้นมาครับอีก2แก่นครับ นะอีก2แก่นโอ้โหไม่ได้ครับต้องอีก3โอ้โหต้องตีครบครับสิงห์บุรี พี่พนมถ้าโดนลูกนี้นี่แต้มจะขาดแล้วนะครับ มาดูครับในระยะแรกของการตีแก่น จบปั๊บ ใบนี้พี่พนมไม่โดนนะ
ราชพฤกษ์บ้านฉางนะครับ
โอ้โห
ตีพลาดนะครับ
ไม่โดนนะครับลูกนี้
ก็ยังอยู่ที่34คะแนนเท่าเดิมนะครับ
จบขึ้นมา เติบ เอาครับต้องมาดูครับผมว่าเต๋าสิงห์บุรีจะตีตื้นได้หรือเปล่าในการตีแก่นในระยะที่2เอาครับเข้าวงมา เต๋าสิงห์บุรีนี่เข้าชูตติ้งเนี่ยเข้ารอบ4ทีม2ปีติดเลยนะครับ ปีก่อนหน้านี้ก็ เข้ารอบ4ทีมแล้วเข้ารอบรองด้วยครับ แต่ในที่2ครับเต๋าสิงห์บุรีคนนี้โอ้โหแล้วตีโดนครับผมแก่น2 ใบเลย
จังหวัดสิงห์บุรีทำได้อีก 5คะแนนนะครับ ตามมาเป็นที่ 27-34ครับ
เติบโอ้โห เอาครับ27-34ครับพี่พนมครับลูกนี้จำเป็นต้องตีให้โดนนะครับ เพื่อให้แต้มขาดครับนะ ในระยะที่2ครับ ของฐานนี้ นี่เข้ามาครับ ปั๊บอ้าวพี่พนมครับพลาด2ระยะติดๆเลยฮะ
ยังอยู่ที่34คะแนน
โอ้โหดูฮะ จึง ยังอยู่ที่34อยู่ครับ เอาครับโอ้โหเต๋านี่ถ้าตีโดนลูกนี้กลายเป็น32เลยนะครับ โอ้โหแต่ต้องแช่งพี่พนมไม่ให้ตีโดนนะครับเอาง่ายๆเลย เข้ามาครับลูกนี้เต่าสิงห์บุรี ครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนละ1แชร์แล้วเต่าพลาดโอ้โหแต้มขาดเลยฮะคือเต่าเนี่ยในฐานสุดท้ายคือต้อง 100% ไงฮะ
ชมรมราชพฤกษ์บ้านฉางนะครับ
นี่ครับพี่พนมครับเข้ารอบชิงครับ
สิงห์บุรีด้วยคะแนน
ไปเจอกับทางด้านอานนท์มาจ๊ะนะครับ พี่บอยครับ
12:45 น.นะครับ ชูตติ้งชายชูตติ้งหญิง คู่ชิงชนะเลิศ
12 นาฬิกาบ่ายโมงครับ บ่ายโมงครับเราเจอกันครับคู่ชิงครับระหว่างหญิงกับชาย
จะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา 13 นาฬิกานะครับ ชูตติ้งชายนะครับชูตติ้งหญิงที่ท่านผ่านเข้ามารอบชิงชนะเลิศนะครับขอให้ท่านมาแจ้งรายชื่อผู้ฝึกสอนด้วยนะครับที่กองบริการนะครับ ครับชูตติ้งชายชูตติ้งหญิงนะครับ คู่ชิงชนะเลิศนะครับ ชมรมกองโทษนะครับชมรมสำนักงาน ชมรมตำรวจตระเวนชายแดนนะครับและชมรมวังโบราณนะครับชูตติ้งหญิงให้มาแจ้งรายชื่อผู้สอนด้วยนะครับ ชูตติ้งชาย